คลิปนี้มาเบิ่งปัญหาของน้ำที่สระปลาแม่กำนันเนาะ อันนี้คือน้ำปกติตอนเช้า ตอนเช้าก็สิมีปกติแบบนี้มีบัวนำล่ะ <laughs> นี่น้ำปกติถึงแม้ว่าจะบ่ใสมาก แต่ก็เป็นสีของน้ำปกติสีธรรมดา อันนี้คือตอนเช้ากับตอนฝนตกใหม่ น้ำก็จะเป็นแบบนี้พี่น้องเฮา อ่า อันนี้คือแดดออกมา พอแดดออกมาแล้วน้ำสิเปลี่ยนสีทันทีเลย สีสีของน้ำก็จะเป็นเหมือนสีทองนั่นแหละ เป็นน้ำคร่ำเป็นน้ำทอง เป็นน้ำสีแดงเนาะ อันนี้คือตอนแดดแห้งแก่เท่าใดน้ำก็แห้งแดง อันนี้คือสีปกติของเขาเนาะ นี่แม่กำนันมาเลี้ยงปลาเด้เช้านี้นะ นะกะ อันนี้คือ ถึงถึงแม้ว่ามันจะบ่บ่ใส จาก ปานใดมันก็เป็นสีปกติเด้อค่ะบ่แดงเนาะ อ่า บาดนี้ เบิ่งปลาไปนำ <laughs> ปลาน่ะก็บ่ได้แดงนำมันสีน้ำเด้อเป็นปลาปลาในแดง <laughs> เพิ่นบ่แดงนำสีน้ำดอกเพิ่นแดงด้วยธรรมชาติของปลาเนาะเป็นปลาในแดงเด้อพี่น้องเฮาปลาในแดงตัว สีขาวเพิ่นก็ขาวอยู่คือเก่าล่ะปลานิลเพิ่นก็สีปลานิลคือเก่าอันนี้เป็นยามมื้อแลงพี่น้องเฮายามมื้อแลงจะเป็นสีเขียวมรกตเลย สีเขียวมรกตนี่คือเปลี่ยนสีไปอีกแล้ว ปัญหาของน้ำเนาะเปลี่ยนสีไปอีกแล้วจ้าเป็นสีเขียวเลย นี่ แหล่งน้ำที่เอามาใส่สาตรงนี้ก็เป็นแหล่งน้ำที่น้ำใสเนาะค่ะน้ำใสสะอาดน้ำผิวดิน อย่างสะอาดเลย แต่ว่าพอมาถึงบ่อนี่ ก็เป็นแบบนี้เนาะค่ะ เป็นแบบนี้เลย อ่าปลากำลังกินกินอาหาร ปลากำลังกินอาหาร น้ำหมองเดียวกันเนาะค่ะเอาออกมาจากหมองเดียวกันเป็นน้ำผิวดิน แต่ว่า มาตรงนี้ น้ำก็สิเป็นสีนั่นคือปัญหาของน้ำเนาะ อ่า นี่เห็นบ่ค่ะสระอื่นก็บ่เป็นเด้ หนองอื่นเพิ่นก็จะบ่เป็น เป็นสีธรรมชาติ แบบนี้คือเก่า เหมือนเดิมเนาะ เป็นอยู่บ่อเดียวหั่นล่ะ จักสิแก้แนวใดพี่น้องเฮา นี่ <laughs> อันนี้ปลาดุกเด้อบ่อนี้ปลาดุกค่ะแม่กำนันกำลังเลี้ยงปลาดุกค่ะเลี้ยงปลาดุก เห็นบ่พูนมีแต่ตัวใหญ่ๆเด้ นี่ นี่คือปลาดุกเนาะค่ะเนาะ บ่อนี้เป็นบ่อของปลาดุก เนี่ยสีน้ำเพิ่นก็จะปกติคือเก่าแหล่งน้ำเอามาจากหม่องเดียวกันเลยค่ะ เป็นน้ำผิวดินเอาลงมาจากคลองเนาะ คลองข้างบนเนาะค่ะเนาะ เป็นน้ำผิวดินที่ใสสะอาด อันนี้ก็ขุ่นน้อยนึงเพราะว่าเพิ่นก็มีมีปลาอยู่เนาะแต่ว่ามันก็เป็นปกติ จะบ่แดงจะบ่เขียวคือบ่ข้างล่างเนาะค่ะ อันนี้ปัญหาแม่กำนันก็กำลังแก้เนาะ หาวิธีแก้อยู่ค่ะสำหรับน้ำบ่รู้เป็นหยังเนาะผู้ใดที่ได้เบิ่งคลิปนี้ก็ ถ้ามีประสบการณ์หรือว่ามีวิธีการก็บอกแม่กำนันในเด้อค่ะสิแก้แนวใดเนาะแม่กำนันก็หาวิธีอยู่เฮ็ดนำมาหลายวิธีแล้วแต่ก็ยังแก้บ่ทันได้อยู่ แต่ก็สิแก้ต่อไปเนาะแก้ต่อไปหาหาวิธีแก้ต่อไปหั่นล่ะ มันก็ต้องมีจากวิธีใดวิธีหนึ่งที่สิแก้ได้ เป็นอยู่บ่อเดียวหั่นล่ะ <laughs> บ่ออื่นก็บ่เป็นเนาะค่ะเนาะ นี่เพิ่นก็เอามาจากแหล่งน้ำผิวดินเบิ่งดูล่ะ น้ำที่มาจากผิวดินเพิ่นก็ใสแบบนี้ล่ะพี่น้องบ่ได้นั่นเด้ น้ำใสน้ำสะอาดคือหยังนี่ พอมาก็เป็นแบบนั้นล่ะ <laughs> อ่า สีแดงยามตอนแดดแก่ๆก็สีแดง แดดยิ่งแก่ก็ยิ่งแดงเนาะ อ่า ขอบคุณหลายๆที่รับชมเลยค่ะ ปัญหาก็แก้ต่อไปเนาะค่ะ คลิปนี้แม่กำนันเอาปัญหาของน้ำมาให้เบิ่งค่ะ ขอบคุณที่